สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มื้อนี้ก็หมอกลงอ่าคือเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าจะ อ่าหนาแน่เป็น พิเศษเนาะ ปกติมันก็มีหมอกเกือบทุกมื้อนะครับ ขณะนี้ขณะนี้เวลาเจ็ดโมง เจ็ดโมงอ่ายี่สิบแล้วครับ เจ็ดโมงยี่สิบแล้ว หมอกก็ยังหนาอยู่คือเก่าครับนี่ครับ ครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ของวันที่ สิบ มีนาคมครับ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ นะครับ อันนี้คือบนไอ้ เอ่อยอด ยอดภูนะครับเนี่ย บ่เห็นเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ อ่า ยอดภูครับ นี่คือภาพมุมสูงของ อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสครับตอนเช้านะครับ เจ็ดโมง ยี่สิบสิเข้าเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับเนี่ย หมอกก็ยังหนาอยู่ รถที่วิ่งตามถนนก็ยังได้ได้เปิดไฟนะครับนะ อ่าปกติทิวทัศน์ตรงนี้จะเป็น ภูเขาครับเห็นภูเขา แต่ว่านี่ครับถ้าหมอกลง ก็บ่เห็นเลยครับนี่ห่าง มองบ่เห็นไอ้ ยอดเขาหรือไอ้ยอดภูเลยนะ นะครับ หนาเลย อันนี้ผมถ่าย จากไอ้มุมสูงของไอ้ตึกนะครับ นี่ นี่คือยอดไอ้ต้น ต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนพันธุ์หมอนทองครับตัวนี้ต้นนี้อยู่อยู่ใกล้ๆไอ้ ที่ผมพักนะ เมื่อนั้นผมเห็นไอ้กระรอกใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ครับเขาเรียกว่ากระรอกป่านะ ตัวไอ้ประมาณเกือบทอแมวนะครับ ตัวทอแมวใหญ่นะ กระโดดโยงโยงโยงมาเนี่ยครับเพราะมันจะมากินไอ้ หมากไอ้ ทุเรียนหมอนทองนะครับต้นต้นนี้ มันจะกระโดดมาจากต้นไหน ต้นเดือครับอันนี้คือต้นเดือใหญ่ มันบ่ได้แล่นลงดินนะครับมันกระโดดข้ามมาต้น ยางพาราแล้วก็นี่เพิ่นเพิ่นตัดกิ่งออกนะ ตอนนั้นกิ่งมันโน้มมาอย่างนี้ก็กระโดดมาขามมาเลยผมถ่ายถ่ายได้แวบนึง ตัวใหญ่ครับซ้ำแมวใหญ่เลยครับโดดมันขึ้นไปข้างเทิงนี่ครับ ขึ้นไปบน ยอดยอดภูนะ มันอันนี้ก็เป็นปลาครับเป็นปลาทั้งนั้นเลย แถวๆไอ้ที่พักผมเนี่ยนะ มันจะมีนกเงือกมานอนอยู่ตรงนี้ครับประมาณสามสิบตัวนะ แต่ว่าผมถ่ายจนว่าไอ้กล้องผมมันบ่ดีเนาะ เลยซูมบ่เห็นนะ เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อกล้องใหม่ที่มันซูมได้นะ นี่ครับสามสิบตัวครับนี่มันจะนอนอยู่ข้างนะครับ แล้วก็บางทีมันก็นอนอยู่ภูประมาณนี้ใกล้ๆนี่ครับเนี่ย ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนาฬิกามันจะบิน สามสิบตัวนะครับเนี่ยนี่มันนอนอยู่ข้างกันที่พักผมนี่ครับเนี่ย เดี๋ยวเมื่อใดนั่นผมจะลองมาซูมกล้องเบิ่งใหม่อยู่เพราะว่ามันกล้องผมมัน มันซูมบ่ได้นะมันก็เลยอ่าเห็นนิดเดียว เดี๋ยวผมเอ่อได้ซื้อกล้องใหม่ที่มันซูมได้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เห็นครับทุกมื้อครับมันจะมานอนเกือบทุกมื้อนะครับมันจะมานอนอยู่นี่ แล้วก็บางทีก็ไปนอนอยู่ตรงนี้เที่ยวไปเที่ยวมาอย่างนี้ครับยามมื้อแลง ครับมื้อนี้รู้สึกว่าจะหนาเป็นพิเศษผมเลย ถ่ายเกือบเจ็ดโมงกว่าจะฮอดถึงแปดโมงครับยังนี่ครับยังไอ้หมอกยังลงอยู่ นี่ผมถ่ายจากมุมสูงเนาะ อยู่ในเขตเทศบาล อำเภอสุขิรินทร์นะครับจังหวัดนราธิวาสนะ ยอดปกติจะเห็น ยอดเขายอดภูชัดเจนนะ นี่ครับหมอกลงหนาวันนี้ก็เลย บ่เห็นเลย ต้น อันนี้มันคือต้นไอ้ ต้นเดือครับต้นเดือที่ที่ที่กินได้นะ ต้นเดือต้นนี้ก็จะมีพวกหมูไอ้ไอ้ภาคใต้เรียกว่าหมูสังเนาะ หมูสังหรือว่าไอ้บ้านทางทางอีสานเขาเอิ้นนะ ตัวเห็นครับเห็นเห็นเสือคือเห็นอมนะครับ นี่มีชาวบ้านเขา มายิงอยู่นี่ครับได้สามตัว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมบอกเขาแล้วว่า บ่บ่ให้ยิงเนาะ พวกนั้นคือกันพวกไอ้ กระรอกป่ากันเพราะว่าบ่บ่บ่ได้ห้ามห้ามยิงเด็ดขาด ปล่อยมันไปให้มันไอ้ เป็นธรรมชาติครับก็เลยก็เลยบ่มีไผมาอ่าชาวบ้านมาแถวนี้ครับ ผมว่าบ่บ่ได้เลยห้ามห้ามมายิงสัตว์แถวนี้ แต่ว่าก็ส่วนมากก็บ่ก็น้อยคนครับที่จะมานะก็รู้ผมก็รู้จักอยู่ว่าไผชอบยิงสัตว์เนาะ แต่ว่าชาวบ้านส่วนมากเขาบ่กินก็บ่กินกันหรอกครับมีหน่อยคนครับ ที่นิสัยเอ่อ เป็นนายพรานนะ แต่ยิงหมูป่าเนี่ยโอเคครับยิงได้ครับเพราะว่า หมูป่ามันอ่า ปลดปลดล็อกจากเป็น เป็นสัตว์ไอ้ หวงห้ามแล้วเนาะ หมูป่าเนาะสามารถยิงได้ครับทุกมื้อนี้แต่เก่ามันบ่มันบ่บ่ได้ หมูป่าเนี่ยโอเค แต่ว่าสัตว์พวกอื่นบ่ได้ครับบ่ได้ผิดกฎหมาย ครับหมอกยังเต็ม ตอนเช้านะครับเนาะ จะเข้าแปดโมงแล้วครับเจ็ดโมงกว่าละ เจ็ดโมงอ่า สี่สิบกว่าแล้ว นี่คือ อ่าตะเวนมันจะออก มุมนี้นะครับตะเวน แต่ว่ายังบ่ทันเห็นอยู่นี่คือตะเวนจะจะออกคือออกออกออกนี่แหละ นะครับยังบ่ทันเห็นแต่ตะเวนนะครับ นี่เพิ่งจะแจ้งแจ้งออกมานิดนึง อืมเออ นะครับนี่ ดวงอาทิตย์ยังบ่ทันได้บ่เห็นเลยเนาะ อันนี้ก็คือไอ้ ตึกบ่แม่นมันเป็นตึกหรอกครับมันก็เป็นบ้าน บ้านอ่าบ้านตึกต่ำเนาะที่ตึกใหญ่ตึกสูงบ่มีครับสุขิรินเนี่ยมีแต่ตึกต่ำธรรมดาครับมันเป็นอำเภอเล็กๆนั่นครับ อ่าตึกสูงนี่ เอ่อบ่มีอะไรครับแทบจะว่าบ่มีอะไรมีแต่ตึกต่ำตึกต่ำธรรมดา ชั้นเดียวนะครับชั้นเดียวเป็นร้านค้าหรือเป็นหยังไป เพราะว่าชาวบ้านเพิ่นมีอาชีพทำสวนเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแหน่ ร้านอาหารอะไรอย่างนี้บ่มีครับอยู่ในสุรินทร์เนี่ยแต่แต่หากินซื้อกับข้าวหยังก็ ที่เป็นร้านอาหารนี่ก็ยังโอ้ยากครับ เดี๋ยวเบิ่งตะเวนใกล้จะขึ้นหรือยัง เนี่ยตะเวนมันจะขึ้นตรงนี้ครับขึ้นมานี่ แต่ว่านี่ ยังบ่ทันเห็นนะครับยังบ่ทันเห็นนะ อ่า ขนาดจะฮอดแปดโมงไอ้สองโมงเช้าแล้วครับเนี่ยจะฮอดแปดจะถึงแปดนาฬิกาแล้วยังบ่ทันได้ อ่าตะเวนยังบ่ทันได้เห็นขึ้นเลยครับ ต้นเอ่อต้นนี้ก็เป็นต้นไอ้สตอนะสตอต้นมัดสตอต้นมะพร้าว ไอ้ต้นเอ่อทุเรียน อันนี้ก็ทุเรียนพันธุ์ไอ้หมอนทองเนาะ อืม นะครับ พวกนี้ก็ต้นเอ่อ ลำไยครับลำไย ต้นลำไย นี่ก็อีกไอ้มุมหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมุมไอ้ หลังหลังบ้าน บ้านพักผมนะ อันนี้อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาสครับ นี่ก็ถนนไอ้ กลางเทศบาล อำเภอสุขิรินนะครับนะครับ ก็มีตึกร้านค้า อุปกรณ์การก่อสร้างร้าน อิหยังหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าบ่มีตึกสูงเห็นบ่ครับบ่มีตึกสูงจักหลังเลยครับ ตึกสูงนี่บ่มีเลย นะครับแล้วก็ นี่ก็เป็น ภูเขานะครับแต่มันบ่มันบ่เห็นนะ นี่ฮะนี่ฮะ เป็นภูเขาแล้วก็ปึ๊บก็เป็นเอ่อ ร้านค้าบ้านชาวบ้านเลยครับนะครับ บรรยากาศดีครับอำเภอสุขิรินทร์นี่เป็นธรรมชาติมาก ผมเลี้ยวบ่เห็นไอ้ทิวทัศน์ทางทางอื่นเลยเนาะ หมอกบังไว้เบิดครับ อันนี้คือบรรยากาศทางทางหลังบ้านพักผมนะครับนะ ก็ คลิปสั้นๆมื้อเช้าวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ขอจบ เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าผมจะ เตรียมตัวไป ทำงานครับ ก็ขอ จบคลิป เพียงแค่นี้ไปก่อนนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ